อย่าเกินเหตุนะคะทุกคน ทุกคนทุกช่องอย่าเกินเหตุค่ะทุกคน โอ๊ยมันจะต้องไม่ได้เลย โอ๊ยมันจะต้องอย่างนั้นอย่างงี้อย่าเกินเหตุทุกคน YouTube จะเป็นคนตัดสินเองค่ะ คำว่าทุรนทุรายคือเราดูแล้วเราทรมาน เราอย่าลืมค่ะว่าในโลกนี้นะคะ YouTube ให้ความสำคัญกับ จิตใจของมนุษย์ แม้แต่คนสองคนที่เขาดูคลิปนั้นแล้วเขารู้สึกทรมาน คลิปนั้นจะโดนเองอัตโนมัติ แต่ถ้าดูแล้ว YouTube เข้าใจว่ามันคือเหตุการณ์ปกติ เราก็ไม่โดนกับทุกคน ให้เราแยกออกว่ามันปกติหรือไม่ปกติ แต่ก็มีคนมนุษย์บางมนุษย์ มนุษย์บางคนที่ชอบดูการทรมานเป็นชีวิตจิตใจ เขาจะรู้สึกว่าคลิปนั้น ปกติ ให้เราอย่าไปเอา ความคิดของคน ปกติมาเป็นตัวตัดสินนะคะ ให้เราแยกมนุษย์ค่ะคน ให้เราคิดตามคนปกติ ไม่ใช่คิดตามคนผิดปกติ ให้เราแยกให้ออกนะคะว่าไอ้คนที่เดินอยู่ข้างๆเราเนี่ยนะคะ หรือนั่งเรียนอยู่ในห้องเดียวกันกับเราเนี่ย คนไหนปกติ คนไหนผิดปกติ คนผิดปกติรูปร่างหน้าตาเหมือนคนปกติเด๊ะๆเลย บางทีเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น อันนี้ประชด อันนี้ประชด ให้เราเอาความคิดของคนส่วนใหญ่นะคะว่าคนแบบไหนปกติ ความคิดของคนแบบไหน ป้าสุก็เป็นคนปกติหรือเปล่า เราลองถามตัวเอง ถ้าเราดูคลิปเรา เฮ้ย มันไม่เห็นจะน่าทรมานสัตว์ตรงไหนเลย ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนปกติ เพราะฉะนั้นคลิปเรา ก็จะเป็นคลิปปกติค่ะทุกคน เราอย่าไปเครียดจนเกินเหตุนะคะ อย่าไปเครียดจนเกินเหตุ ไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่เห็นไม่ได้เลยสักนิด ไม่ใช่ค่ะ ส่วนช่องตกปลาที่เขาใช้ชื่อว่าป้าสุ Fishing Park คำว่า Fishing มันคือตกปลา YouTube ก็จะจำบริบทของช่องนั้นค่ะว่า อ๋อ เขาเป็นช่องตกปลา เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าช่องตกปลา ปกติแล้วมันจะเห็นอะไรลงไปในคลิปบ้าง เขาก็ทำได้ค่ะ แต่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนไม่เคยตกปลาเลย แล้วมาตกปลาเป็นคลิปแรก แล้วปลาดิ้นทุรนทุรายมากๆเลย บริบทของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนไม่ใช่ตกปลา ทุกคนจำนะคะ ไม่ใช่ตกปลา พอมีคลิปตกปลาเราจะถูกตรวจสอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรก YouTube ไม่มีบริบทของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนว่าเราเป็นช่องตกปลา เราจะโดนตรวจสอบ แล้วโดนตรวจสอบแล้วเป็นยังไง เหมือนที่บอกค่ะ โดนตรวจสอบเราก็ยื่นอุทธรณ์เท่านั้นเอง การยื่นอุทธรณ์จะเป็นการแก้ตัวกับ YouTube มนุษย์จะเป็นคนมานั่งตรวจสอบคลิปเรา คนค่ะ ทีนี้คนปกติจะไปนั่งตรวจสอบคลิปเรา แล้วเขาจะดูค่ะว่า อ้อ มันก็ปกติเนี่ย แล้วเขาก็จะให้ผ่าน พอ YouTube ให้ผ่าน อันนี้นะคะ มันก็เรียกว่าการสร้างบริบทของช่องเราค่ะ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบคือการสร้างบริบท เราไม่จำเป็นต้องกลัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลัว อย่างช่องนุ้ย นุ้ยโดนบ่อยมากเลย ไม่เป็นไรเลย ช่องตรีสาวเรามีเสียงหมากัดกันตลอดเลยครู ไม่เป็นไรเลย เพราะการตรวจสอบคือการสร้างบริบท คำว่าสร้างบริบทก็คือสร้างการจดจำให้ YouTube นั่นเองค่ะ ว่าช่องเราทำอะไร แค่นั้นเอง ถ้าวันหนึ่งป้าสุลงคลิปตกปลาแล้วป้าสุโดนตรวจสอบ ใช่ มันอาจจะโดนนะคะ เพราะช่องป้าสุเมื่อก่อนนั้นมันเป็นการเก็บหอย มันเป็นการหว่านแห แล้วมันเพิ่งมีคลิปตกปลา YouTube ไม่เคยมีบริบทของเรา เราต้องสร้างให้ YouTube ตรวจสอบเราทุกอย่างค่ะทุกคน จนกระทั่ง YouTube รู้บริบท คำว่ารู้บริบทของเราก็คือ YouTube จดจำว่าเราทำอะไร เพราะฉะนั้นการตรวจสอบจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ ที่เราจะต้องมีในช่องของเรา ให้เขาตรวจสอบไปเยอะๆเลย ตรวจจนเบื่อนะ จนเราเรียกว่าสร้างการจดจำให้ YouTube ให้ YouTube จำเราให้ได้มากที่สุด เท่านั้นนะคะ แล้วมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรื่องฟังก์ชันใหม่ของเราต่อค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ วันก็เลยเอาขึ้น